สวัสดีค่ะชาว Story guide วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือชินเชนอิซา เป็นแหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยชาวมายา ในเขตวัฒนธรรมมีโซอเมริกา ตั้งอยู่ในคาบสมุทรยูกาตัน รัฐบาลยูกาตันทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเม็กซิโก ชินเชนอิซาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองจำนวนมาก ซึ่งพวกมายาได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของเทพเจ้าผู้ทรงกระหายพระโลหิต ลักษณะโดยทั่วไปของชินเชนอิซาทำเป็นรูปเหลี่ยมลดขั้นเป็นชั้นๆ บนเนื้อที่ราว หกจุดสี่ ตารางกิโลเมตร มีบันไดกลาง และมีชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในนั้น คือชนเผ่ามายาแห่งเม็กซิโก สืบสายจากคนพวกแรกที่เดินทางไปทวีปเอเชีย เข้ามายังทวีปอเมริกาทางช่องแคบ ได้มีการพัฒนาวัฒนธรรมทั้งในด้านเหี้ยมโหดอันป่าเถื่อน และความมีสติปัญญาอันสูงส่งในขณะเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สวยงามและน่าท่องเที่ยวมากเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงทุกคนอย่าลืมหาเวลาว่างไปเที่ยวได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามพวกเราชาว Story guide เพื่อรับชมเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในอีกคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอไปก่อน สวัสดีค่ะ